สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาล่า iconic moment กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ MANCHESTER ยูไนเต็ดนะครับผม ก็นำทัพโดยเดโก้ฟอร์ลันนะครับ แล้วก็ 2 คู่หูในตำนานนะครับผม โอเค มาครับผมมีงบแค่ 700ทองเท่านั้นนะครับ ID นี้ผมมี เอ็ดดี้โคคนเดียวนะครับใน 3 คนนี้นะครับ ขาดแค่เดโก้ฟอร์ลันกับโดวยอร์กนะครับผมนี่เลย นะครับ มีโคอยู่แล้ว 1 ตัวนะ โอเค มาครับร้อยทองแรก เงียบครับผม โอ้โห ขาวอยู่นะ ไปไหนวะ ไปสเปนครับผม ใครวะ บอลดำด้วยเรอัลมาดริดใช่ป่ะ เบอร์ 8 โทนี่โกสครับผม โอเค เปิดหัวได้สวยครับ โทนี่โกส โอเคครับผม มาครับ ครั้งที่ 2 กดสุดเดิมครับผม กดไอคอนตัวละครั้งนะครับผม ฟอร์ลัน จัดไปครับต้องมาสักตัวแล้วแหละ โอ้โห ยังไม่มาครับ ยังเงียบอยู่นะครับผม ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ วันนี้มาล่าฟอร์ลันกับเดวยอร์กนะครับ เพราะว่าเอ็ดดี้โคมีแล้วนะครับ โอเคครับผม ไปต่อครั้งที่ 3 ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ iconic ตัวละครั้งนะครับผม แล้วก็กดไปแบบไม่ต้องกดค้างนะ มาแล้วผมโอ้โห เรียบร้อย มาเลยครับผมนะครั้งที่ 3 แม่ใครวะแขนยาวแขนยาวตั้ง 3 ตัวเลยนี่ นะครับ ผมยาวแบบนี้ก็เดียโก้ฟอร์ลันสิครับ โอ้โห นี่เรียบร้อย มาแล้วหนึ่งนะครับผม ขายแค่เดวยอร์กนะ โอเค มาลุยกันต่อครับ อีก400ทอง จะยังไงนะครับ กดเหมือนเดิมครับผม iconic moment ครั้งละตัวเฮ้ยตัวละครั้ง นะครับ โอเค ไม่มาครับผม ไป ไหนวะ อังกฤษครับผม แมนยูด้วย เมสันกรีนวูดนะครับผมบอลทอง โอเค ยังถือว่า มาแมนยูอยู่ นะครับ อีก 3 ครั้งครับผม 300ทองนะ โอเค ฟอร์ลันครับ ขาดแค่เดวยอกคนเดียวครับตอนนี้ กดซ้ายไปครับผม ไม่มา ยังไม่มานะครับ ขาดเดวยอกแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าไอดีโคผมมีแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เปิดได้เดียโก้ฟอร์ลันไปนะครับผม อีก 200 ทองนะครับ โอเค เดวยอกครับผมไอดีโคฟอร์ลันครับ กดไปไม่ต้องกดค้างครับผม แม่ยังไม่มานะครับ ยังขาวอยู่ ไปอังกฤษครับผม นี่แมนยูซะด้วย บอลดำครับเบอร์10มาคัสแรชฟอร์ดครับผม โอเค มาครับอีก100ทองสุดท้ายนะครับ100ทองสุดท้ายเท่านั้น มาลุ้นกันว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ขาดแค่เดวยอกตัวเดียวนะโอเคกดไปครับผม นี่มาอีกแล้ว100ทองสุดท้ายครับผมโอ้โห100ทองสุดท้ายก็มาครับมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นใคร เฮ้ยสีผิวได้วะ ผิวดำแบบนี้ เดวยอกหรือเอ็ดดี้โค โอ้โหเอ็ดดี้โค ซ้ำครับผม ซ้ำครับ โถ ก็โอเคครับผมมา ซ้ำเอ็ดดี้โคไปนะครับผมขาดแค่เดวยอกนะครับ ก็700ทองแตก2โคตรโคตรคุ้มนะครับผมก็ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผมขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I Stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.